ตั้งนะโมไปจับพรมคเนียบัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสา
กาสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี
ว่จีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กายกัมมัง
กายกรรมัง
วจีกัมมัง
วจีกรรมัง
มโนกัมมัง
มโนกรรมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกรรมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปา
วินาสันโต
นาสันโต
โยโทโส
โทโส
โมหะจิตเต
โมหะจิตเต
พุทธรัสมิง
พุทธรัสมิง
ธัมมรัสมิง
ธัมมรัสมิง
สังฆ รัสมิง
สังฆรัสมิง
ปาปะกะโต
ปะกโต
มะยากตัง
มยากตัง
นะกตังโทสัง
นะกตังโทสัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาสันโต
วินาสันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาลาโทษ
ขมาลาโท
ต่อคุณแม่โพแสนกล้า
คุณแม่ผู้กล้า
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยได้ประมาท
เคยได้ประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้า
ต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ผิดสิ่งหนึ่งประการใด
สิ่งหนึ่งประการใด
หนักก็ดี
ก็ดี
เบาก็ดี
ก็ดี
ควรก็ดี
ก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ควรก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมาอภัยโทษ
ขอให้
โปรดคุณแม่โพแสนกล้า
คุณแม่โพธิ
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
กราบเท้า
ก็
เข้าสู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
สัมปัจจโยโหนโต
ปัจโยโต
อิมินาสการเรนะ
อา
ลูกขอกราบสักการะบูชา อันพระมารดา ข้าขอน้อมรำลึกคุณ
ขอน้อมลำ
ท่านมีเมตตา และการุณ อุปการะคุณ ต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษา และอบรม ถึงแม้ลำบากคืนคม ทุกระทม สักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใด ที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธารา และแผ่นดิน ลูกขอบูชา เป็นอาจิน ตราบจนสิ้น ดวงชีวา ขอปวงเทพไทย จงช่วยรักษา คุณแม่โพแสงกล้า ของลูกด้วยเถิดสาธุ บัตรเป็นรูปทูปนะด้วยก็ดอดนองกระถางทูปขมุศพกันเนาะ อาจจะของลงถอดไฟออกด้วยนะครับ